น่าจะเริ่มแล้วปะเออเริ่มแล้วเริ่มแล้วสวยสวยสวยเจ๋งเจ๋ง วันนี้เราจะมี topic จังไรนิดหนึ่งนะทุกคน topic เกม stream เราจะมาพูดถึงเกมโป้ stream กัน วันนี้เราจังไรกัน วันนี้เราจะมาเป็นคนจังไรกันนะแชท มา เดี๋ยวดิ อันนี้ไลฟ์ครึ่งชั่วโมงเพราะว่าขี้เกียจ ขี้เกียจแล้ว live late ด้วย <laughs> ทั้ง live late ทั้งขี้เกียจเลยวันนี้ เฮ้ย กูนี่แม่งเก่งอย่างวะ ไลฟ์ทั้ง live late ทั้งอะไรเนี่ย เฮ้ย ไลฟ์ก็ late อะไรก็ late สุดยอดจริงๆ วันนี้เราจะไลฟ์เรื่องอะไร โอ้ยพี่มันกินข้าวมา โทษทีแชท topic เอาจริงๆป่ะถ้าผมอยากคุยเรื่อง topic เกี่ยวกับการเมืองมากเลย แต่ว่ามันซีเรียสนิดนึงมันซีเรียสอะ ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่ แต่ ตอนนี้อยากพูดมากตอนนี้อยากพูดมากเลย ตอนนี้ก็อยากพูดมากเลย ก็อยากพูด topic เกี่ยวกับการเมืองอะชัด มันเป็น topic ที่แบบน่าสนใจ topic เป็น topic ที่ดีอะแต่ มันไม่น่า work เท่าไหร่ งั้นเอาไงดี เราจะคุยเรื่อง topic อะไรดี topic การเมืองเหรอ น่าสนใจนะ น่าสนใจไหม not bad อะคือมัน not bad เลยอะ คือมัน not bad อะแชท แชท get ปะมันแบบมัน not bad อะมันดีมากอะ topic เนี้ย เราจะ แป๊บนึงนะแชท พี่เพิ่งรู้ว่า ไมค์พี่มันกันดี แต่มันกันเสียงแบบเสียงลมไม่ค่อยดีอะตอนนี้พี่ปรับละ ตอนนี้เป็นไงบ้างเสียงพี่ อุ๊ยที่เอาทิชชู่มากันนิดนึง พี่กะทำซับสองชั้น แต่พี่ทำไม่เป็นนะ นี่ไง
พี่เพิ่งรู้ว่า
มาไหนพี่ลองฟังเสียงดิ
ไมค์พี่มันกันดีแต่มันกันเสียงแบบเสียงลมไม่ค่อยดีอะตอนนี้พี่ปรับละตอนนี้เป็นไงบ้างเสียงพี่อุ๊ยที่เอาทิชชู่มากันนิดนึง พี่กะทำซับสองชั้นแต่พี่ทำไม่เป็นนะ
ดีอะเออเออโอเคหน่อยโอเคหน่อยแบบนี้เหรอโอเค
ไหนพี่ลองฟังเสียง
มันได้ยินเสียงไลฟ์ตัวเองดีนะกูปิดแล้วโอเค เจ๋งเจ๋งมา ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยสิวะ เราจะมาพูด topic เกี่ยวกับ อะไรดีเราจะไม่คุยเรื่องละเอียดอ่อน เราจะคุยเรื่องปยอปัญญาอ่อนกันนะครับพี่น้อง topic วันนี้เราจะดูอะไรดี topic แต่ว่าเราจะไลฟ์ Roblox กัน เราจะไลฟ์ Roblox กันดีไหม topic กันดั้มน่าสนใจ หรือว่า topic อะไรดี topic เพลงไหม topic เพลงเหรอ topic เรียนอะ แต่เราต้องทำ topic ยังไงดีอะคิดไม่ออกว่ะ เฮ้ย หรือว่าวันนี้เราไม่ควรไลฟ์ แชทวันนี้เราควรไลฟ์ไหมหรือไม่ควร เพราะถ้าไม่ควรผมจะได้ ปิดไลฟ์เลยวันนี้ไม่น่าเลย คือมันคิด topic เริ่มคิด topic ไม่ออกแล้วอะแชท รู้สึกแบบ คิดไม่ออกว่ะ แบบ อยากปิดไลฟ์แล้วพี่ไลฟ์ก็ late อะไรก็ late เอาเป็นว่า วันนี้ พี่คิด topic ไม่ออกไว้กลางคืนนะรอหัวพี่แล่นก่อน วันนี้มีไลฟ์ดึกวันนี้มีไลฟ์ดึกไลฟ์กลางคืนไลฟ์ดึกๆเพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์เราหาอะไรนอนนั่นเดี๋ยวพี่กำนอนให้เดี๋ยวพี่หาอะไรไปฟังเรา ไม่ต้องห่วงโอเคนะ พวกเราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่หาให้ แบบหา topic ให้คืนนี้ อย่าลืมฟังถ้าไม่ฟังพี่ตบร่วง พี่จะเปิดแกลเลอรี่ดูเหรอแกลเลอรี่หา topic คุยตอนนี้ ถ้ามันไม่ได้คุยสองคนมันก็คิดอะไรไม่ออกอยู่ดีวะ มันจะคิดอะไรไม่ออกอะ อืม อืม คิดไม่ออกอะ หรือว่า พี่ควร เอาไหมครับ roleplay ครับ roleplay เกย์ๆสมัยที่พี่ยังเล่น สมัยที่พี่ยังเล่นไหมครับ roleplay เอางั้นไหม เฮ้ย หนูอยากเป็นเกย์ แม่จ๋าหนูอยากเป็นเกย์ วิชีด้าเลย หนูเจอแบบนี้หนูชีด้าไม่ไหวแล้วอ่ะ หนูอยากชีด้าหนูอยากอวดนะแม่จ๋าแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเราจะไม่อวด ถ้าอวดเราพูดอวดเราน่าจะมีการ ตัวระเบิด <laughs> น่าจะมีตัวระเบิดกันบ้างแหละ พี่ยิ่งอาการออกง่ายๆอยู่ คนอาการออกง่ายอย่างพี่ไม่ค่อยเหมาะกับไมครับ roleplay แบบ roleplay ที่มันเซ็กซี่ที่มันดีกันด้วยถ้าแบบนั้นนะพี่ว่าพี่มีตัวหักตาย คุณต้องการอะไรจากคน sensitive วะ เราต้องการที่จะ เราฉันต้องการหารูปเก๋ๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ฉันจะหาเปิด รุ่นเราก่อนนะเก เดี๋ยวจะหาเปิด right now ในตอนนี้นะ ฉันจะหาเปิด คุณรอก่อนโอเค ผมจะหาให้ได้ โปรด รอนะจ๊ะ พี่ว่าพี่อยากได้ละ เก๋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  แบบ เก๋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  เก๋แบบ I like this I like this so much ไม่มีแต่คนแคปพี่แทบไม่แคปเลยอ่ะ มันอยู่ก่อนสภาพก่อนรีเครื่องอ่ะ มันอยู่ในคอมพี่ก่อนรีเครื่องแล้วพี่มันไม่ได้รีแล้วพี่ รีเครื่องไปแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ พี่เศร้าอ่ะ เฮ้ย เราจะพูดถึงอะไรดีวันนี้ topic คือ แชทวันนี้กูต้องขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะ อืม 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 ฮ่า คิดไม่ออกอ่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมคิดไม่ออก พี่คิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออกแล้ว พูดจริงๆนะ ฉันหารูปอะไรไม่ค่อยได้แล้วโอ้ย หารูปไม่ได้ เดี๋ยวเจอเนี่ยเดี๋ยวผมขอหารูปก่อน ผมขอหารูปก่อนชัด ผมจะหารูปนะโอเคโปรดรอ อืม อืม พี่คิดไม่ออกว่ะ พูดจริงๆนะพี่คิดไม่ออกอะเนี่ย พี่คิด topic ไม่ออก พวกเองก็ฟังพี่บ่นว่าคิด topic ไม่ออกไปยาวๆก่อนไปพลางๆ โอเคนะเราจะฟังพี่บ่นไปพร้อมกันโอเค โอเคไหม พี่บังคับให้โอเคโอเคโอเคพี่บังคับตกลง พี่บังคับตกลง เดี๋ยววันนี้เราจะได้ เกณฑ์นิดๆหน่อยๆวันนี้เราจะคุยเรื่องเกย์ แกเก๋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  พวกคุณก็ระวังตัวไว้นะครับ เดี๋ยวคุณอาจจะเป็นรายต่อไปนะครับถ้าเราเจอกันใน เราอาจจะได้เจอกันในเซิร์ฟหน้านะครับ บางทีเราอาจจะไปเจอกันใน Minecraft Roleplay นะถ้าเราเจอกันก็ อาการออกนะครับ ผมจะอาการออกง่ายนะครับอย่าทำให้ผมจีโอเค อย่าทำให้ผมจี โอเคนะ มันจะมีหลายช็อตมากที่ผมแบบมันข้ามไม่มั่นใจ ก็ถือว่าผมขออนุญาตคุณในรูปนะครับ ผมจะขออนุญาตคุณในรูปนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นรูปใครแล้ว ไม่เราต้องการให้ลบเดี๋ยวผมลบลายให้เพราะว่าผมตัดไม่เป็นนะ โอเคนะทุกคน เข้าใจ ที่ผมพูดเอื้อนอยู่ตอนเนี้ยผมพยายาม <sighs> ผมจะบอกว่า ผมพยายามยืดเรื่องเพราะผมกำลังเซฟรูปอยู่โอเคนะ เราจะพูดถึงเรื่องเก่าๆฉายเล่าเรื่องแบบพี่นี่มีอะไรให้เยอะแยะ ลูก้านี่มันจริงๆเลยชอบลงอะไรเก๋ๆแบบนี้ ฉันเห็นแล้วฉันอิจฉา แล้วก็ตัวกูด้วยกูจะอิจฉาอะไร <laughs> ว้ายพวกไม่มีบท <laughs> พยายามอยู่ โอเคนะชัดกูพยายามอยู่ แววแววแวว แวว ไม่ค่อยอยากพูดถึงคนนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยชอบเขา ไม่ค่อยชอบนิสัย คนนี้เท่าไหร่ เราจะพยายามไม่พูดถึงเขาเนาะ เนื่องจากเรามีความไม่ชอบเขาเป็น อย่างมาก ทำไมมันโล้นแบบนี้วะ ไม่น่ามีละ น่าจะแค่นี้แหละโอ้ยเยอะอยู่นะ ผมจะเอามาเปิดเผย เดี๋ยวน่าจะจอดำแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะแชทมันจะจอดำนิดแป๊บหนึ่งมาหนึ่ง โอเคจะดำละ ฮ่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเก๋ๆกัน ตามความสุขจากมุม เปิดมาก็เก๋เลย มามา มามาน้องเจ๋อ อุ้ย เห็นนี่ไหม กูจำได้ตอนนั้นกูกำลังเบียวเลย กูเบียวไว้กูพูดล่ายาวพูดคุณอยู่ชั่วโมงกว่าไม่ชั่วโมงเกือบชั่วโมง นี่กูโลกูเกกู ก็ภูมิใจ เนี่ยแล้วตอนพี่ดูรูปแบบโอ้โหพี่สังเกตพี่เพิ่งสังเกตแบบเนี่ย อีเนี่ย อีเนี่ย อีลูก้า เอออีลูก้าทำไม นี่ด้วยอีพ่อเนี่ยอีพ่อบักโซบะ อันนี้ <laughs> แถมไม่ใช่ อันนี้ผมชอบฟิกูล่าครับผมขออนุญาตขอรูปด้วยนะครับถ้าเห็นก็ขออนุญาตด้วยนะจ๊ะ โอ้ยหลุดอีกแล้ว ก็ชอบเลย เนี่ยกูกำลังตกปลา เหมือนมันแค้นกูอะเหมือนมันแค้นกูที่กูทำแขนมันหักอะ อันนี้ก็โลเกเกที่ผมไป อันนี้คือแต่ละว่าที่ อะไรวะแล้วผมไปทำให้ไอ้เจ้านี่งอน เนี่ยแต่ไปเจ้านี่งอนเนี่ย ผมต้องหาตังค์มาใช้มันอะ เนี่ย กูกูก็ตกปลาไปตกปลาหาตังค์ในเกมเนี่ยโอ้ยพี่จ๋าผมไม่ไหวแล้วปล่อยกูไปเถอะหายงอนกูเถอะนะโลเกที่มันแต่ฉันต้องการเกย์ ฉันต้องการเกย์ อันนี้รูปที่คนอันนี้มาให้เอาวนอีกแล้ว นี่ครับคนถ่ายรูปเนี้ยเป็น คนที่ทำให้ผมได้มาเล่นโลเก เขา จะชื่อว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจะไม่เปิดเผยชื่อนี่ไอ้คนถ่ายแม่งก็ช่างสรรหาถ่ายนะกูอยากตบอ่ะ กูอยากตบกูอยากตบอ่ะ เนี่ยกูอยากตบกูอยากตบอ่ะ <laughs> อยากเล่า detail นะแต่ ไม่เอาเดี๋ยวเขินเดี๋ยวพี่ ตัวกลิ้งไปกลิ้งมาชักดิ้นชักงอ เดี๋ยวพี่จะชักดิ้นชักงอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ชักดิ้นชักงอกัน นะจ๊ะ เออ ว่าจริงกูก็ไม่ได้เกย์นะทำไมกูยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ย พี่ก็ไม่ใช่เกย์นะทำไมพี่ยิ้มไม่หยุดเลยเนี่ย พี่จ๋าไม่ไหวแล้วพี่แม่งโคตรเกย์เลย พี่รู้สึกเกย์ปะ นี่ save เป็นดิ save เมื่อกี้มีคนโทรมา นิดๆหน่อยๆละไม่เป็นไรหรอก ดิสพี่อันนี้ดิสพี่อันนี้ก็เป็นไก่อันนี้ก็นี่เที่ยวบลาบลา เดี๋ยวเราจะมาพยายามพากย์เสียงวันนี้เราจะพากย์เสียงไหมพากย์เสียงไหมวันนี้ไม่เอาดีกว่า ผมจะพากย์เสียงไอ้ Animali ฉัน อยากเล่น Animali มาก แต่วันนี้ไลฟ์มีแค่นี้แหละวันนี้ไลฟ์แค่20 นาทีพอพี่ขี้เกียจ ครึ่งไลฟ์อ่ะไม่ค่อยได้อะไรหรอก ร้อยละร้อยแม่งก็ไม่มีอะไรอ่ะ มีเกย์พูดนิดนึง พูดถึงกงพูดถึงเกย์นิดหน่อยๆ เอาว่าเจอกันไลฟ์หน้าไลฟ์รอบดึกนะจ๊ะวันนี้ เราจะได้คุยกันไลฟ์รอบดึกเดี๋ยวพี่หา topic มาให้ รอก่อนเอาเป็นว่าบ๊ายบายเจอกัน ไลฟ์หน้าโอ้ยเผลอเลย ไลฟ์หน้า เดี๋ยวเป็นเรื่องอะไร ว่ากันอีกทีนะจ๊ะ ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายจุบุจุบุ